สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 1 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้อาโมริมนะฮะยินดีที่แรชฟอร์ดฟอร์มเยี่ยมกับทางด้านของฝั่งวิลล่านะเมื่องานนี้บริเวณอาโมริมนายใหญ่ของแมนยูยืนยันมีความสุขที่ได้เห็นมาคัสแรชฟอร์ดทำผลงานได้ดีกับแอสตันวิลล่าอยู่ในขณะนี้โดยแข้งทีมชาติอังกฤษเพิ่งจะประเดิมประตูกับทางด้านของสิงห์ผงาดในเกม FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่บุกไปชนะเปรสตัน 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยกดคนเดียวไปถึง 2 ประตูหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำแอสซิสต์ไปแล้วมากถึง 4 หนโดยอนาคตของแรชฟอร์ดกับทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นจะอยู่ในความที่ไม่แน่นอนนะฮะว่าจะกลับมาเล่นในทีมอีกครั้งในครั้งนี้ได้หรือไม่แต่ว่าอาโมริมก็มีความสุขที่ได้เห็นนักเตะทำผลงานได้ดีในครั้งนี้เรามีเกมให้เล่นอีกมากมายและผมเองก็โฟกัสทีมและก็นักเตะของผมส่วนมาคัชเองนั้นก็ไม่ใช่นักเตะของผมในเวลานี้อาโมริมก็ได้กล่าวแต่ว่านักเตะทุกคนที่ทำผลงานได้ดีจากการยืมตัวนั้นถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสโมสรในครั้งนี้ดังนั้นผมก็พอใจกับเรื่องนี้อย่างเต็มเปี่ยมอยู่แล้วแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้บริเวณอาโมริมก็ไม่ขอพูดอะไรมากมายนะฮะผลงานก็อยู่ตรงหน้าอยู่แล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโปรนันอาราโฮคาดการณ์กันว่าจะพร้อมจำหน่ายในช่วงซัมเมอร์ราคาประมาณ 50 ล้านปอนด์แม้จะมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาใหม่กับทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนาก็ตามทีนะโดยการนี้โปรนันอาราโฮนะฮะกองหน้าทีมชาติอุรุกวัย วัย 25 ปีของทางด้านบาร์เซโลนากำลังตกเป็นที่สนใจของฝั่งแมนเชสเตอร์เต็ดที่ก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าแมนยูเองนั้นเคยสนใจเขาเมื่อช่วงปี 2022 แต่เขาตัดสินใจต่อสัญญากับบาร์เซโลนาล่าสุดนั้นมีข่าวบอกว่าแมนยูเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อจะคว้าตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามบาร์เซโลนาก็ตั้งค่าตัวของเขาหรือว่าอาบราโฮไว้อยู่ที่ประมาณ 80-85 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมากทำให้แมนยูนั้นอาจที่จะพิจารณาเป้าหมายอื่นๆในนัดรับแทนในครั้งนี้ก็เป็นได้ซึ่งนอกจากนี้แล้วแมนยูก็กำลังให้ความสนใจในตัวของกอนซาโร อินาซิโอกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนโดยพร้อมจะจ่ายค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวมาร่วมทีมในครั้งนี้โดยสรุปแล้วแม้ว่าแมนยูจะสนใจค่าที่จะคว้าตัวโรนันอาราโฮแต่ว่าด้วยค่าตัวที่สูงและการแข่งขันจากทีมอื่นทำให้สโมสรอาจจะหันไปสนใจเป้าหมายอื่นๆในแนวรับแทนในครั้งนี้ก็เป็นได้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะฮะเพราะว่าราคาค่าตัวที่ค่อนข้างที่จะ 50 ล้านจะจบที่เลขนี้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีส่งแมวมองบินดูฟอร์มจีเยาตัวรุกของโคโมในครั้งนี้เมื่องานนี้ทางด้านของนิโคโร ชีรานักข่าวชาวอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าแมนยูส่งแมวมองบินไปดูฟอร์มของอัลซาสดิเยาตัวรุกของโคโมที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของการเสริมทัพโดยแข้งวัย 19 ปีรายนี้ถูกดึงมาจากทางด้านของเรอัลเบติสโดยค่าตัวประมาณ 12 ล้านยูโรเมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาและก็ไม่ทำให้เชสฟาบิกัสนายใหญ่ของทีมผิดหวังด้วยการทำไปมากถึง 5 ประตูจากทั้งหมด 12 เกมในเซเรียอาซึ่งเป็นการยิงใส่ทั้งนาโปลีและก็จูเวนตุสอีกด้วยกลายเป็นที่เรียกว่านักเตะที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในเวลานี้เลยก็ว่าได้โดยตามการรายงานข่าวจากชีราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายของแดนรองเท้าบูทระบุเลยนะว่าปีศาจแดงที่ก่อนหน้านี้เซ็นสัญญากับพนักงานของแพทริกเดอกูจากเรเซ่มาแล้วได้ส่งแมวมองไปที่อิตาลีอีกครั้งโดยมีเป้าหมายที่ดีเยาของโคโมในขณะนี้ตัวดีเยาเองนั้นก็มีส่วนช่วยให้โคโมขยับหนีห่างโซนแดงเพิ่มเติมในโอกาสในการอยู่รอดมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่คาดการณ์ว่าปัจจุบันนั้นค่าตัวจะพุ่งขึ้นสูงกว่าเดิมมากกว่าเท่าตัวหลังก้าวไปติดทีมชาติเซเนกัลในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันใครดีใครได้นะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงมองโลกในแง่ดีก่อนไหมเมื่อแมนยูเยือนฟอเรสต์ในครั้งนี้โดยการนี้ก่อนจะเยือนกับทางด้านของซิตี้กราวในค่ำคืนนี้เด็กผีต้องมองโลกในแง่ดีเอาไว้ซะก่อนนะครับเมื่อแมนยูของเรานั้นยังคงมีลุ้นแชมป์1รายการเมื่อเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกได้โดยขอโทษนะครับพลพรรคปีศาจแดงคือทีมเดียวในฤดูกาลนี้ที่ยังไม่เคยแพ้ใครในเวทียุโรปแถมแชมป์ยูโรปาลีกจะช่วยให้พวกเขาได้มีทางลัดไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้อีกด้วยโดยไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องตกชั้นแล้วเพราะว่าเซาแธมป์ตันเลสเตอร์และก็อีสวิชทาวน์จอง3อันดับสุดท้ายของตารางในครั้งนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยว่าแล้วก็เน้นหนักในถ้วยของเล็กของยุโรปในครั้งนี้ได้แบบเต็มตัวเลยลูกทีมของบรูเบนนั้นเล่นได้อย่างมีทรงมากขึ้นในช่วงหลังผลการแข่งขันก็กระเตื้องขึ้นเช่นเดียวกันไม่ใช่ทีมที่มักจะเสียหลักพุ่งชนความปราชัยแบบง่ายๆและก็ดื้อๆเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วโดยช่วง2เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเรอัลโซซิดาดไป 4-1 และก็ยกพลนะฮะบุกตบเลสเตอร์ไป 3-0 แบบที่ไม่ระบมหัวไม่เท้าตีนเลยซึ่งแมนยูเองก็ไร้พ่ายในช่วง 90 นาทีและ 120 นาทีมา 7 นัดติดต่อกันแล้วโดยกัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่ในความระห่ำและก็กระฉูดด้วยนับตั้งแต่ที่เขาเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาพี่หนวดเองนั้นระเบิดฟอร์มสยดสยองนะฮะโดยกดไปแล้วมากถึง 7 ดอกและก็ทำไปอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 10 นัดรวมทุกรายการโดยสภาพร่างกายสมบูรณ์แบบไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ติดโทษแบนลงเล่นเต็มเกมทุกนัดในครั้งนี้เมื่อใดก็ตามที่บรูโน่แผงฤทธิ์แมนยูก็มักจะได้รับผลการแข่งขันที่ใช้ไล่ต่อเนื่องตามไปด้วยซึ่งนักเตะหลายคนที่หนีจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วเลนิโยโรแฮร์รี่แม็กไกว อาชไทบายินเดียและก็ทอมพีตันต่างก็ลงซ้อมเต็มรูปแบบร่วมกับเพื่อนร่วมทีมขณะที่อามัดเดียนโรคอบี้เมโนกำลังจะ comeback ก่อนกำหนดในครั้งนี้แต่ที่เห็นแล้วน้ำตาเอ่อขึ้นมาคลอเบ้าก็คือลูกชอกับพนักของเมสันเมาส์ลงมาซ้อมได้แล้วนะจ๊ะนะผมนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนผีในช่วงเย็นวันนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้เป็นที่เรียบร้อยจริงๆบรูโน่เมื่อแมนยูตัดสินใจแล้วอนาคตของบรูโน่หลังมาดริดยอมพร้อมทุ่ม 90 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโดยงานนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะตัดสินใจอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดส หลังที่มาดริดพร้อมจะสอยด้วยค่าตัวสูงถึง 90 ล้านปอนด์ซึ่งโรเบน อาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูอันดับ 13 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ล่าสุดในการแถลงข่าวก่อนเกมกลางสัปดาห์นัดที่จะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับที่ 3 ในค่ำคืนนี้แข่งไปในเวลา 02:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยโดยงานนี้นะผมก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะฮะลือสะพัดบอกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมแมนยูเองนั้นตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปนที่เรียกว่าพร้อมที่จะทุ่มเงินก้อนโตถึงประมาณ 90 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,890 ล้านบาท คว้าตัวไปเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสคือ key man ที่แมนยูขาดไม่ได้นะฮะโดยที่ฤดูกาลนี้เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดของปีศาจแดงโดยทำไปมากถึง 16 ประตูกับอีก 16 แอสซิสต์จาก 14 นัดในทุกรายการแบ่งเป็น 7 ประตูใน 7 เกมหลังสุดพาทีมเข้าสู่รอบ 8 ทีมยูโรปาลีกความหวังสุดท้ายในการลุ้นแชมป์ซีซั่นนี้ล่าสุดทางด้านของซือแมนยูออกมาพูดถึงอนาคตของบรูโน่ เฟอร์นันเดสวัย 30 ปีกับข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์จากทางด้านของเรอัลมาดริดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนี่คือนักเตะแบบที่เราต้องการเขาไม่ได้ย้ายไปไหนเพราะผมบอกเขาไปแล้วว่าห้ามไปนะเขาอายุ 30 ปีแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่ายังหนุ่มมากเพราะเขาลงเล่นได้ถึง 55 เกมทุกฤดูกาลและเขาทำแอสซิสต์กับยิงประตูรวมกันได้อย่างน้อย 30 ประตูเขาเป็นนักเตะแบบที่เราต้องการที่นี่เลยนะนั่นคือความท้าทายเราต้องการแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งดังนั้นเราต้องการจะให้ผู้เล่นที่เรียกว่าดีสุดของเรานั้นอยู่กับเราต่อไปเราควบคุมสถานการณ์ได้ผมเองก็รู้สึกนะว่าเขามีความสุขที่นี่จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะว่าเขาเองนั้นเข้าใจดีว่าเราต้องการจะทำอะไรและผมคิดว่าเขาเป็นแฟนบอลแมนยูอีกหนึ่งคนเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะบางครั้งความหงุดหงิดใจที่คุณเห็นทุกคนเห็นและอาจจะพูดว่ามันไม่ดีสำหรับทางด้านของทีมเลยแต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกเลยนะว่าเขาต้องการสิ่งนี้มากกว่าใครเพื่อนโดยทางด้านของทางฝั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองนั้นยังคงเหลือสัญญาอยู่กับทางด้านของฝั่งแมนยูเรียกว่าอีก 2 ปีเต็มๆในครั้งนี้นั่นเองนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับใครจะยอมเสียบรูโน่ เฟอร์นันเดสให้กันล่ะงานนี้ไม่คุ้มหรอกนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ